วันนี้นะคะชมมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ จะมาชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้มาลุ้นรับของรางวัลกันค่ะ รอฟังให้จบคลิปนะคะ สมองของลูกนะคะ เรามีโอกาสดูแลแล้วก็เสริมสร้างให้กับเขามากที่สุดนะคะ ในช่วง 1,000 วันแรกค่ะ ชมจึงเลือกโภชนาการที่มี MFGM นะคะ เพราะว่ามีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองของเขานะคะ ทั้งในเรื่องของ IQ แล้วก็ EF เพื่อให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ เนื่องในโอกาส World Brain Day ค่ะ ชมนะคะ ในฐานะคุณแม่ลูกสามนะคะ ผู้ซึ่งให้ความสำคัญเกี่ยวกับพัฒนาการทางสมองของลูกมาตลอดนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ คนค่ะ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะโภชนาการที่ดีนะคะ มีผลกับลูกๆค่ะ ตั้งแต่สายฟ้าพายุแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ สามารถปรับตัวแล้วก็แก้ปัญหาได้ดีค่ะ ชมก็เลยอยากจะส่งต่อโภชนาการนะคะ ที่มี MFGM ให้กับแอบิเกลค่ะ เพราะว่า MFGM นะคะ คือสารอาหารอันล้ำค่าในนมแม่นะคะ ที่จะช่วยทั้งเรื่องของ IQ นะคะ แล้วก็ Executive Function นะคะ ซึ่งเป็นทักษะสมองเพื่อความสำเร็จนะคะแอบิเกลนะคะก็พิสูจน์แล้วนะคะว่าเป็นเด็กที่มี EF ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความจำดีใช่ไหมคะ ความคิดยืดหยุ่น แก้ปัญหาได้ ปรับตัวเก่งไม่งอแงนะคะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ทาง Enfa Smart Club นะคะ เขาจัดกิจกรรม World Brain Day ค่ะ เพื่อให้เด็กไทยนะคะ มีทั้ง IQ แล้วก็ EF ที่เหนือกว่าค่ะ ชมก็เลยอยากจะเชิญชวนแม่ ๆ ค่ะ มาร่วมเล่นเกมกันนะคะ เพื่อลุ้นรับรางวัล 20 รางวัลด้วยกันค่ะ ชื่อเกมนะคะก็มีชื่อว่าเกมเงาท้าจำค่ะ กติกาง่าย ๆ เลยค่ะ ก็แค่ให้ลูกนะคะ เดาว่าเงาที่เห็นเนี่ยว่ามันเป็นเงาของอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเจ๊เกลเนี่ยจะทายถูกหรือเปล่าน้องฮูก องุ่น
MFGM
สามารถทดสอบทักษะของลูกนะคะแล้วก็มาร่วมสนุกกันได้นะคะ แค่ดาวน์โหลด QR นี้เลยนะคะ ร่วมสนุกกันได้จนถึง 30 กรกฎาคมนี้ค่ะ